บ้านเราเพิ่งมีโอกาสได้ไปสวนสนุก Yoyoland ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ จะบอกว่า โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย แล้วก็ค่าเข้าอ่ะ ราคาไม่แพงแถมไม่จำกัดชั่วโมงด้วยนะ คือแบบถ้าใครไปตั้งแต่เช้าคงคุ้ม แต่ว่าเมื่อวานเราแบบมีเวลาจำกัดมากๆนะคะ ก็อยู่เล่นได้แค่สองชั่วโมงเอง ซึ่งเก็บไม่หมดจริงๆ มีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็แบบไปกับแก๊งเพื่อนๆ สาธิตจุฬานะคะปหนึ่งของเรานี่แต่ว่ากิจกรรมบางอย่างเครื่องเล่นนี้จะมีเสียเงินเพิ่มนะคะ หกสิบ บาท แล้วก็ที่เหลือก็คือแบบฟรี ฟรีแบบไม่จำกัดรอบด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีจำกัดส่วนสูงแต่ละเครื่องเล่นนะ สนุกไหมลูกอันเนี้ย
สนุกครับ
โอ้ free day กันแบบเด็ก happy มากอ่ะ คือแบบถ้าถ้าไปปล่อยตั้งแต่เช้ายันเย็นคือจะคุ้มมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือต้องคอยดูลูกหลานดีๆ เพราะว่าคือมันแบบ open เนาะป้าเนาะ มันก็อาจจะแบบว่าโดนแก๊งลักเด็กพาตัวไปได้อะ
อืมอยู่
ค่ะ
เหมือนมีฮาวเวอร์แลนด์อยู่ข้างในครับ
อ๋อใช่เป็นฮาร์เบอร์แลนด์ย่อยๆอยู่ข้างในเลยเนาะ
เหมือนมีฮาวเวอร์แลนด์อยู่ข้างในอีกที
อ่ะแล้วก็จะมีตู้เกมตามทางนะคะแต่ว่าก็จะแบบว่าต้องเสียเงินเพิ่มหยอดเหรียญเนาะ
โอ้โห แล้วกล้องกล้องแม่จะสั่นไปไหนคะ
นี่ก็ค่อยๆเดิน
มีเรือ
ตามถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ รอบนี้เพราะว่ามีเวลาน้อยมากๆ แล้วก็ขาแม่คือบวมเป่งจากงานกิจกรรมปีใหม่ที่สาธิตจุฬาเมื่อตอนเช้าเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินจนขาบวมไปเลยก็ถ่ายได้แค่นี้จริงๆ โอ้โห รถไฟ รถไฟเหาะของเด็กก็มีนะคะเตรียมความพร้อมก่อนไปดรีมเวิลด์อะไรอย่างงี้เด็กๆนะคะ
เดี๋ยวก็เล่น เออ
อันนี้เซียเล่นหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เล่นกลับบ้านไปก่อน
อันนี้เดิน อ่ะกลับบ้านไปก่อนไม่ใช่โอ้อันเนี้ยสนุกว่าอ๋อเสี่ยวไหมคะ
อันนี้จะเล่น ไม่เสียว
แล้วอันนี้ได้เล่นไหมคะ แม่ก็เดินถ่ายบางคลิปตอนที่เซียไปเล่นกับป๊าป๊าใช่ฟี
อืมก็เล่น เพื่อนลองกรีดเล่นนะ
<laughs> เหมาะที่นี่จะเหมาะกับแบบเด็กวัยเซียเนาะ ถ้าแบบพี่ธิริศปหกสิบเอ็ดขวบก็ไม่ค่อยอินและ
อือ อันเนี้ย อันเนี้ยครั้งแรกจะไม่ได้เล่นแต่ว่าจะเล่นครั้งที่สอง
อืม อันนี้จะได้เข้าไปดูตรงนี้ไหมคะ
อันอันนี้จะต่อแถวรอชิงช้าเมื่อกี้อยู่
ขุดไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
เซมเซมไม่ได้เล่น
โอ้คือแบบเราไปกันสองชั่วโมงมันไม่สามารถเล่นได้หมดจริงๆค่ะทุกคน ก็เลยแม่ก็แบบอ่ะถ่ายถ่ายไว้ก่อนแต่ว่าสัญญาว่าเดี๋ยวจะพาไปไปซ้ำแน่นอนเร็วๆนี้ เดี๋ยวไปตั้งแต่เช้าเลยดีไหมคะ
วันนี้ไงเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็วันนี้ครับ
มีขี่ไดโนเข้าเข้าไปยิงปืนด้วยเห็นไหมเนี่ยไวกิ้งของเด็ก
อันนี้จะไม่ได้เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปจัดเต็มทุกทุกด่านเลย สัญญาโอเค
แต่ว่าครั้งหน้าห้าม
เพราะว่าสองชั่วโมงไม่พอค่ะสำหรับที่นี่บอกเลย
ห้าม แต่ครั้งครั้งหน้า
ครับ
ห้ามเล่นซ้ำของครั้งนี้ว่างั้นมันจะไม่พอ
<laughs> ไม่นั้นจะไม่ไม่อะครั้งหน้าเราจะไปแต่เช้าห้างเปิดเลยดีไหมคะ เราจะเอาให้คุ้มจุกๆเลยแต่ว่าต้องมีผู้ปกครองเดินตามนะคะ
ห้าง ตั้งแต่ห้าง
อย่างที่บอกว่า
ตั้งแต่ห้างยังไม่ได้เปิด
ใช่ คือจะปล่อยแบบเอามาเอาเด็กมาปล่อยไว้แบบแล้วค่อยมารับเนี่ยไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันโอเพนจริงๆ คือมันทางเข้าออกมันหลายจุดมากๆ หลายจุดแบบ เด็ก ไปได้เลยอะค่ะ <chuckles> อืมนี่ก็เป็นแก๊งสาธิตจุฬาเรานะคะ ก็เราก็เรามากันเมื่อวานเท่าไหร่สิบเอ็ดคน แต่พอเข้าไปปุ๊บ ไปหมดเลยจ้ะ ทุกคนกระจายไปเล่นของที่ตัวเองชอบกันนะคะ ซึ่งเราก็ต้องปล่อยให้เด็กแต่ละคนเล่นที่อยากจะเล่นดีกว่าเนาะนี่ เราก็เลยถ่ายคลิปเป็นกระจัดกระจายกันมากเลยนะคะ
ไม่เล่นนอสอง
และที่สำคัญผู้ใหญ่ไม่เสียค่าเข้านะคะ เดินตามได้ฟรี แต่ถ้าผู้ใหญ่จะเล่นก็ถึงจะเสียค่ะ